โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ให้พระครูนาคดิต ธนาภิรักษ์วัดโบสถ์จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินานามที่ พระวัชร สิงหบุราจารย์ มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรม ได้3 รูปคือ พระประหลัดหนึ่ง พระสมุหนึ่งพระใบฎีกาหนึ่ง จึงแต่งตั้งให้ พระณัฐพลฉายา ปะสันโน อายุ 29 พรรษา จึงแต่งตั้งให้ พระภานุวัฒน์ฉายา วชิรญาโน อายุ 21 พรรษาหนึ่ง วิทยาฐานะประโยค 1 2 นักธรรมเอกวัดพิกุลทอง ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระใบฎีกา ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในบวรพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 3 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 พระวัชรสิงหบุราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดโบสถ์
ไปฝั่งนู้น ครับ เมื่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิรสิงหบุราจารย์ทอดผ้าเสร็จเรียบร้อย พระเดชพระคุณกลับมานั่งณ ที่เดิมนะครับพระสงฆ์สวดสมณศักดิ์จะได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ตาม
ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวีประธานสงฆ์และ ขอเรียนเชิญนายปรีชาสุกรเมธี
ไม่หยุดไม่ยั้ง หรือทำบุญไม่หยุดไม่ยั้ง จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน อาตมาภาพขออนุโมทนาแก่คณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระเดชพระคุณ ท่านพระคุณ ธรรมกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี และคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีทุกรูปที่ ร่วมกัน ช่วย ในงานนี้โดยทั่วกัน และขอเจริญพรท่านผู้ว่า รองผู้ว่าท่านนายอำเภอ และก็ข้าราชการญาติโยมทุกส่วนนะ ขออนุโมทนาทุกท่าน เดิมทีอาตมา จะยังไม่ฉลอง เพราะอาตมาไม่มีปัจจัย คืออาตมาได้ตั้งใจไว้ว่า ตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระ จะไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวในธนาคาร แล้วปีนี้อาตมา55 พรรษาแล้วโยม ก็ยังไม่มีเก็บสักบาทหนึ่ง โยม ผู้เฒ่าผู้แก่มาท้วงอาตมาว่า ทำไมไม่ไปเก็บไว้บ้างล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยจะทำไง อาตมาก็ตอบว่า โยม อาตมามีแรงก็ประกอบคุณงามความดีตลอดไป แล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยล่ะทำไงล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็โยมก็เอาไปรักษาเองแหละ ถ้าเขาไม่เอาไปรักษาล่ะก็ไม่ยากอะไรหรอก ทนไม่ไหวก็ตายไปเอง อาตมาตั้งปณิธานไปอย่างนั้นเลยไม่เคยเก็บตังค์มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ นะ การในงานนี้ อาตมาจึงขออนุโมทนาที่คณะสงฆ์และก็ญาติโยมทุกคนได้มาร่วมกันจัดงานให้อาตมา อาตมาขอ อนุโมทนาขอขอบคุณขออนุโมทนาคณะสงฆ์และญาติโยมทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น ช่วยกันบริจาคทุนคนละเล็กคนละน้อยหรือว่ามาช่วยกันทาสี มาช่วยกันหาบถัง อะไรต่อมีอะไรต่างๆอาตมาขออนุโมทนา โดยอานุภาพแห่งบุญนะให้ปกปักรักษาทุกท่านทุกรูปทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขและบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วกัน
ภันเตพรหมจริยัสสะยติตังกัลยาณมิตตากัลยาณสหายตากุลยาณสัมปวัตตา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าค่ะ มาเหวังอานันทะอานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น ได้มาร่วมสนองงานคณะสงฆ์ แล้วเป็นเจ้าคณะจังหวัดปี 2552 เป็นต้นมา ร่วมงานกันมาท่านเป็นพระที่มีความมั่นคง คือความมั่นคงในสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงแต่ท่าน รักษาสถานะ แล้วก็ความเป็นพระของท่านได้ ท่านสมาทานฉันบิณฑบาตฉันมื้อเดียว นะตลอด ชีวิตพรหมจรรย์ของท่านถึงขนาดนี้ท่านก็ยังมั่นคงอยู่ และท่านก็บอกปณิธานไว้มั่นคงว่าท่านจะดำรงชีวิตพระ แล้วก็จะไม่มีภาระในเรื่องปัจจัยไม่มี นะ ไม่มี ปัจจัยในบัญชีในขนาดนี้ ความจริงงานนี้ท่านได้กล่าวไว้แล้วท่านก็เกรงใจนะ ท่านคิดว่าที่ได้มาแล้วท่านก็จะรอเก็บไว้แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา นะพวกเราคือ โดยตรงคือคณะสงฆ์ด้วย แล้วก็เป็นเกียรติของอยู่ อาตมาก็ต้องยอมรับว่า ในส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกเป็นหนี้ของหลวงพี่เจ้าคุณใหม่ นะเพราะว่า มีงานคณะสงฆ์ โดยส่วนตัวอาตมาจะไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่ จาริกไปที่โน่นที่นี่ปฏิบัติแต่นั่นหน้าที่ต่างๆแต่ว่า งานทางคณะสงฆ์ท่านรับผิดชอบได้ ตั้งแต่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอมาเมื่ออาตมามีเหตุมาขอ คณาจารย์กว่าท่านจะมาตรงนี้ได้เนี่ย ท่านใกล้ชิดคนดีมาตลอด เมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นมือขวา ของหลวงพ่อ นะหลวงพ่อพระครูธรรมสาร คุณาวร นะหลวงพ่อผล นะหลวงพ่อผลเนี่ยอาตมาเคยมากราบท่านตอนเป็นพระผู้น้อย อยู่วัดพรหมบุรีมากราบหลวงพ่อหลวงพ่อท่านจะปรารภถึงหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อแพร ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้สนองงานหลวงพ่อแพรตอนนั้นนะ มีการเปลี่ยนแปลงคณะสงฆ์มี พระเถระที่จะขอให้หลวงพ่อแพรเป็นเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อแพรท่านไม่รับ ตอนนั้นท่านปฏิเสธไม่ยอมรับมา ปรากฏหลวงพ่อผลนี่แหละไปกราบนะไปกราบบอกโอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่มีเวลาหลวงพ่อท่านก็บอกท่านไม่มีเวลาเพราะว่าท่านเป็นพระของประชาชน หลวงพ่อผลก็บอกเพื่อเป็นเกียรติ นะเพื่อเป็นเกียรติกับวัดกับสถานที่กับลูกศิษย์ลูกหา ไปขอร้องท่าน หลวงพ่อแพรท่านบอกถ้าเรารักเธอต้องทำงานนะมีน้ำใจ ท่านเป็นพระเถระ นะที่เรานะพึ่งพาอาศัยเป็นหลักให้กับพวกเราได้ถือว่าเราทุกท่านมีอานิสงส์ต่อกันดังนั้นก็ขอขอบคุณพระ เถระนะที่ได้มีเมตตามาเจริญชัยมงคลคาถามาแสดงความยินดีวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราช วชิราภิรมย์นะหลวงพ่อใหญ่เราก็มานั่งตรงนี้ถือว่าเป็นพระเถระโบราณนะพระเถระโบราณเป็นต้นแบบเป็นขวัญเป็นกำลังใจเวลาไปกราบไหว้ท่านจะให้พรให้กำลังใจตลอดนะคณะสงฆ์เรานี่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นก็ขอ อานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีคุณงามความดีทั้งหลายโปรดประทานพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งจิตใจมั่นคงมีสติปัญญาสว่างไสวเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาชีพเจริญงอกงามในธรรมที่พระเจ้าทรงประกาศไว้ดีแล้วชอบแล้วประเสริฐเลิศแล้วทุกประการขอให้เราทุกท่านมีมรรคผลนิพพานเป็นที่หวังเป็นที่ไปในเบื้องหน้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงลำดับต่อไป พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จะได้อนุโมทนาเป็นลำดับสืบไปครับผม
สิริพงษ์โสพิษ หัวหน้าอำเภอพูดหน่อยสิโยมนะเนี่ยแม่งาน นะท่านมาจัดดูแลเรียบร้อย คณะสงฆ์ นะทั้ง วัดบ้านดอนวัดหลักๆก็ที่ทุ่งทอง นะ จัดดูโยม นี่พระนะเนี่ย พระจัดนะ เขาคิดอยู่นะ อยู่เที่ยวง่ายแต่พอได้เนาะแล้วก็ พระราช วัชรโสนะหลวงพ่อเลขาโบสถ์นะต้องขอบคุณมากเลยโบสถ์เลขาโบสถ์ผู้ใหญ่ปกครองอยู่พระราช วชิระธรรมบดีนะได้เมตตานะขอบคุณมากเลยได้เมตตาทุกครั้งเลยนี่ก็ฝากไว้โยมฝากไว้คือ ก็สรุปหลวงพ่อท่านไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าท่านมีความดีลูกศิษย์ลูกหาจัดหาให้ นะเนี่ยทุกอย่างก็ต้องขอ ย้ำตรงนี้ให้เรามั่นใจไงบอกอยู่ใกล้คนดีปลอดภัยเราไม่ต้องเก่งขออยู่ใกล้คนเก่งเอาไว้ นะ
อนุโมทนานะขอบคุณ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสุเมธ ธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้กราบลาพระรัตนตรัยกราบลาพระราชวัชรกิจจาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์กราบลาพระเดช
ครับผม โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณที่เจริญชัยมงคลคาถานะครับฉันภัตตาหารที่ บริเวณพระอุโบสถนะครับขอกราบอาราธนาพระผู้ใหญ่นะครับที่ บริเวณภายในพระอุโบสถและก็พระคุณท่าน นะครับที่บริเวณเต็นท์ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับพร้อมด้วย ข้าราชการชุดขาวนะครับหลังจากที่
ความเคารพ ครับลำดับต่อไปนะครับนี้ท่านรองปรีชาดิลกพรเมธีได้เข้าสักการะแล้วนะครับต่อไปการที่แต่งชุดปกติขาวมาร่วมเป็นเกียรตินะฮะในงานพิธีที่ได้ประกาศนะครับโปรดเกล้านะครับ เรื่องสมณศักดิ์ของหลวงพ่อเรานะครับพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพันยศพระราชาคณะท่านสามัญนะครับของพระวัชรสิงหบุราจารย์นะครับ ก็ ยศตำแหน่งเลื่อนขึ้นนะครับแต่ท่านก็ยังดูแลพี่น้องนะคนที่จริงเข้ามาพึ่งบารมีของท่านได้งานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งของผมก็มาได้เลยนะครับก็ขอกราบนมัสการนะครับขอบพระคุณพระครูสิริพงศ์โสภิต
นี่คือกำลังหลักที่สำคัญอาจารย์ชำนาญขอบพระคุณมากนะครับผมอาจารย์พระครูสิริพงศ์โสภิตพระครูอาทรปริยัติวิจิตร
ครับพระครูสิริ
พระคุณพระครูวิวิทธรรมากรเนี่ยเลขาหลวงพ่อไรทรงเจ้าวาดวัดจำปาทองนะครับมาเป็นแล้วก็รวมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีทั้งหมดเลยต้องขอกราบอนุโมทนาเป็นอย่างสูง พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับกับพระเดชพระคุณมาก
โอ้โห ผมไปอ่านนะครับในอัตประวัติของท่านเนี่ยผมอึ้ง ด้วยเหตุห้าประการนะครับที่
ท่านอาจารย์ได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วแล้วที่สำคัญอาจารย์ในประวัติบอกว่า5 ปีท่านไปเทศในคุก
โอ้
ท่านบอกว่าในคุกไม่มีพระไหนอยากไปอาตมาไปเอง5 ปีคิดดู
นี่ หลวงพ่อเนี่ยพอทำแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราทำความดีเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเห็นคนไม่เห็นก็เทวดาฟ้าดินนะครับ ก็ได้เห็นแล้วก็ได้ มอบให้
ใช่
นะครับ
โบราณเขาบอกว่าทำความดีเทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญ
นั่นเองนะครับ